สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งกับผมคฑาชิน บัญชร วันนี้จันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้จัดเป็นวันขานไม่ถูกกับวอก คุณที่เกิดในปีจอ คุณที่เกิดในปีมะเมีย โดดเด่นในเรื่องการเงินและโชคลาภ คุณที่เกิดในปีขานเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณที่เกิดในปีวอกต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ คุณที่เกิดในปีกุลต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นลงของคนรอบข้างครับเฮงยืนหนึ่งประจำสัปดาห์นี้ได้แก่คุณที่เกิดในราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม ราศีมิถุนโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสารธุรกิจของสวยงาม บริจาคเสื้อผ้าให้เด็กยากจนคนด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง ราศีตุลได้อิทธิพลของดาวเกต สวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า 9 จบ เป็นสิริมงคล ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์มีข่าวดีในเรื่องของงานประจำ ชาวราศีกุมเฮงยืนหนึ่งในเรื่องการขายการตลาด ธุรกิจส่งออกนำเข้า คนโสดมีโอกาสพบเจอความรัก ทรงอย่างแบดไม่ต้องแซดอีกต่อไป จัดวางดอกไม้สีส้มอิฐ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ดึงพลังบวกของดาวบินเจ็ดแดงชาติและดาวอังหลวง ส่งเสริมพลังแห่งความรัก เวลามงคลวันนี้ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา เวลา 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคล สีขาว สีชมพู สีม่วง เป็นสีมงคล พรุ่งนี้เช้าเรามาพบกันกับเช็กดวงยืนหนึ่งใน Good Morning Thailand วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดยนักคลาธานี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ